ยินดีต้อนรับสู่รายการสบัดบ๊อบ
สะบัดบ๊อบ ห้าอันดับแมวสายพันธุ์ต่างประเทศที่นิยมเลี้ยงกัน
อืม นิยมเลี้ยงในไทย
และแต่ละตัวนิสัยประมาณแบบไหนคร่าวๆ
อืมแล้วแล้วแมวบ้านเรามันจะตรงไหม
นั่นน่ะสิ หรือมันจะตรงกับบ้านของเพื่อนๆ ต้องมาติดตามกัน แมวกับเจ้าของเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกันนะ นิสัยของแมวก็จะเหมือนกับเจ้าของด้วย หรือว่าเราเป็นคนที่เซนซิทีฟและขี้น้อยใจ แมวก็เลยเป็นเหมือนกัน
นอกจากผมขี้น้อยใจแล้วผมยังขี้เหม็นด้วยครับ
ขี้งกด้วยนะคะ สารพัดขี้เลยสะบัดบ๊อบ
<laughs> สะบัดบ๊อบ
เอาล่ะ วันนี้มีสาระนิดหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนมีสาระหวีก่อนได้ไหม
มันจะสาระหรือสาเละต้องมาติดตาม เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง
ครับ
ห้าอันดับแมวสายพันธุ์ต่างประเทศที่นิยมเลี้ยงกัน
อืม นิยมเลี้ยงในไทย
อ่า ว่ามีอะไรบ้าง
นะ
และแต่ละตัวนิสัยประมาณแบบไหนคร่าวๆ
อืมแล้วแล้วแมวบ้านเรามันจะตรงไหมกับ
นั่นน่ะสิ หรือมันจะตรงกับบ้านของเพื่อนๆ ต้องมาติดตามกันนะคะว่าห้าอันดับนั้นมีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ไปเลย
มาอันดับแรกเลย
คือ
สกอตติชโฟลด์พูดไปแล้วก็รู้จักหลายๆคนก็เลี้ยง
โห อ่ะมันเป็น
จริงๆ สกอตติชโฟลด์เนี่ยมีทั้งแบบขนสั้นแล้วก็ขนยาวด้วยนะแต่ที่นิยมเลี้ยงกันนี่ก็จะเป็นขนสั้นนะที่เราเห็น
สายพันธุ์นี้ อืมครับ เออใช่ใช่
แล้วก็ยังมีแบบหูตั้งกับหูพับด้วยนะคะหูพับมันก็จะแบบว่าเออ
หูพับเป็นยังไง อ๋อกดลงมา
หลูบๆลงไปนิดนึง
อ่า
เหมือนเจเจทองกวาวเราอย่างเงี้ย แล้วบางตัวก็จะแบบว่าพับแบบเหมือนไม่มีหูเหมือนโดเรมอนเลย
ครับ เออเคยเห็นโหน่ารัก
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยไอไอความตั้งหรือความพับนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องของราคาด้วย
อ่ะ จริงดิ
ใช่นะคะ พ่อแม่มาจากไหน มาจากซัวเถาเสื่อผืนหมอนใบนะ
อ๋อ
ห
<laughs> มันลำบากในเมืองไทยอะไรเงี้ย
รือว่า เออมีตระกูล มีชาติตระกูลเงี้ยเดินพรมแดงมาตั้งแต่คลอดเลย
อืม
อันนี้ก็จะราคาสูงกันไปก็แล้วแต่นะคะ
อ่า ใช่
แล้วแต่ที่มาที่ไปด้วยแต่ว่าโดยลักษณะนิสัยของสกอตติชโฟลด์เนี่ยก็คือ
ครับ
friendly อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็ชอบเล่นคึกคัก
อืม
มีความคล่องแคล่วว่องไว เดี๋ยวกลับไปนึกก่อนนะ
ครับ
ตรงอะไรกับแมวเราบ้างวะ
เดี๋ยวก่อนเรามีเรามีทั้งหูตั้งแล้วก็หูพับนะแล้วมีเฮ
ใช่ friendly ไหม เฉพาะกับเรานะ
เออว่ะแต่ทำไมคนอื่นไม่เห็น
เออ
friendly เลยวะ
ขี้กลัวชิบหายเลยแมวเราเนี่ยนะ แต่ว่าเขาจะนุ่มนิ่มน่ากอด เนื้อตัวจะย้วยๆนิดนึง
หรือเป็นเฉพาะของเราที่ย้วย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเฉพาะของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายเฮ้ย sensitive จริงหรือเปล่าอ่ะ
ขี้น้อยใจ
อ่า
ที่เห็นนะเฮียเฮียเป็น
เฮ้ยแต่
ขี้น้อยใจ
แมวกับเจ้าของเนี่ยเขามีความเชื่อมโยงกันนะ นิสัยของแมวก็จะเหมือนกับเจ้าของด้วย หรือว่าเราเป็นคนที่ sensitive และขี้น้อยใจ แมวก็เลยเป็นเหมือนกัน
นอกจากผมขี้น้อยใจแล้วผมยังขี้เหม็นด้วยครับ
ขี้งกด้วยนะคะ สารพัดขี้เลยนะคะ
<laughs>
แต่ว่าเป็นแมวที่อารมณ์ดีค่ะ และส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยดุ ราคาก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ที่มาอย่างที่บอก
ที่เรารู้มาอุ้ยราคาไม่ถึงหมื่นก็มีไปตัวต่อไปดีกว่าครับ
มาอันดับที่สองกันนะคะ ที่บ้านเราก็มีเหมือนกัน
อะไร
เปอร์เซียนั่นเอง
ลักษณะเป็นไงครับ
เปอร์เซียโอ้โห มีทั้งหน้าตุ๊กตาหิมาลายันบ้างอะไรบ้างเยอะแยะ
อืม เรียกว่าสบตาครั้งแรกหลายคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักอ่ะ
เป็นแมวสายพันธุ์หนึ่งที่
ตาโต
นิยมเลี้ยง
นี่ครับผม
ลักษณะโดดเด่นก็คือขนอันยาวฟรุ้งฟริ้ง
ใช่
มีความสง่างามฟูฟ่อง
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
อืม
ที่พูดมาเนี่ย มันไม่ตรงกับทองนิวเลยนะ
ไม่ตรงเลยเพราะเราจับตัดขนตลอดเลยนะคะไถขนเตียนตลอดเวลา เพราะว่าไม่อยากดูแลเรื่องขนนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเลี้ยงเปอร์เซียเนี่ยก็จะต้องดูแลในเรื่องขนด้วยนะคะ
อ่า ครับ ใส่ใจนิดนึง
ใช่ผิวหนังและเส้นขนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากๆเลย
อืม
พูดถึงนิสัยเขานิดหนึ่งเปอร์เซียเนี่ยจะ
ครับ
cutie มากๆเออ
cutie หรอ
มีความรักสวยรักงาม
จะมี แต่งตัวเก่งอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่าเข้ากับคนง่าย เอ๊ะนั่งคิดก่อนจริงปะวะ
อ่า จริงทองนิวนี่
นะแถมมีแถมมีเสียงร้องอันน่ารักด้วย
บางครั้งทำไมผมรู้สึกแบบ
ไม่ตรงกับแมวเราเลยนะ
ปวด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 หัวเวลาได้ยินเสียงร้องของทองนิวเนี่ย
อ่าอันนั้นเขากรีดร้อง ไม่ใช่แต่เราจะบอกว่าหลายๆบ้านเนี่ยเปอร์เซีย มันไม่ มันไม่เป็นไม่เป็นอย่างข้อมูลตรงนี้
ชิบหายอึ้งเลย อ่ะ
หลายๆบ้านคือค่อนข้างจะเหวี่ยงโลกส่วนตัวสูง ซึ่งเพื่อนๆต้องไปพิจารณากันอีกทีว่าเปอร์เซียที่บ้านเราไหมเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
แต่ของเราไม่เป็นแล้วแน่นอน
แต่ต้อนรับคน
อ่า ต้อนรับคนรับแขกไม่ขี้กลัว
นะ ครับ
แต่ว่าอย่าไปจับตัว เพราะฉันจะวิ่งหนีคือจะหวงตัวมาก
อ๋อ
คือตัวเป็นเงินเป็นทอง ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
<laughs> อยู่อยู่ใกล้ๆได้แต่อย่าสัมผัสฉันนะ
ใช่ อันนี้เปอร์เซียบ้านเราเป็นอย่างนี้แต่บ้านเพื่อนๆที่เราไม่รู้จริงๆ
ครับ
และอย่างที่บอกว่าเปอร์เซียก็มีหลาย
อืม
shape นะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะแตกต่างกันไป
อ่า มีตั้งแต่ไม่ถึงไม่ถึงหมื่นอ่ะหลักพันจนถึงหลักแสนเลย
ใช่ แล้ว แล้วเปอร์เซียตอนเด็กๆเนี่ยน่ารัก ทุกตัวเลยน่ารัก
อ้าว แล้วโตมา
ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
<laughs>
มาถึงอันดับที่สามกันบ้างนะคะ แมวสายพันธุ์นอกที่คนนิยมเลี้ยงนั่นก็คือ British Shorthair จะบอกว่าเราอะเคยอยากได้แมวสายพันธุ์นี้
เออ แต่เพราะอะไรจริงไม่ได้ครับ
ไม่มีเงิน เพราะว่าราคาสูง
หาไม่ไหว
ตอนที่อยากได้ในช่วงนั้นเนี่ยคือราคาสูง และที่สำคัญคือเราเป็นคนที่ตาถึงมาก
อุ้ย อ่าฮะ
เป็นคนที่ชอบ British Shorthair ในโทนสีที่หายาก
สีอะไรของโม
สีออกบลู
ไอ้ที่พวกเราเห็นกันโดยส่วนใหญ่คือสีสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หรือไม่ก็สีขาว แต่ที่อยากได้จริงๆคือเป็นสีบลูสีแบบสีเทาๆอ่ะเออ
อืม
แล้วมันก็แพงตามสีอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ตาถึงไม่พอนี่เงินก็ไม่ถึงด้วย
เงินก็ไม่ถึงด้วยนะคะ แล้วก็ชอบ shape ที่มีเหนียงเยอะๆ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่สายพันธุ์เขาอีกแต่เราจะมาดูนิสัยกันก่อนค่ะ
อ๋อ เออ
British Shorthair เนี่ยเป็นแมวที่รักสงบนะคะแล้วก็เรียบร้อย
อืม อืม เรียบร้อย
ไม่เกรี้ยวกราด
ไม่เกลี้ยวด้วย
อ่า ไม่ทำลายข้าวของ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและทาส
<laughs> เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลยเหรอ
นะ เออ อันนี้ต้องกลับมาพิจารณาดูว่าคนที่เลี้ยง British Shorthair เป็นอย่างที่เราพูดไหม
อ่า
แต่จากประสบการณ์ที่เคยเจอเพื่อนที่เลี้ยง British เนี่ย
เป็นไง
ดุ
อืม
อ่ มีความดุอยู่
จะมีความโหดเล็ก
อาจจะไม่ถึงกับโหด แต่ว่าเขาจะมีความเป็นแมวโลกส่วนตัวสูง
ๆโลกส่วนตัวนี่เองนะ
นะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่เสมอไปก็ได้ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยง
จริงนะผมว่าเออ
เออนะ ไม่เกลี้ยกล่อมนะ แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าไม่เกลี้ยกล่อม
ไม่เกรี้ยวกราด
ที่สำคัญคือสวยตาสวย
และราคาล่ะครับหลักหมื่นจนไปแสนเกือบกลาง
ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ มาถึงอันดับสี่กันบ้างค่ะ
อะไรครับ
อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน เคยอยากได้เหมือนกัน
นั่นคือสายพันธุ์
Exotic Shorthair
มันเหมือนตุ๊กตาสายพันธุ์เนี้ย
มากๆเลยสายพันธุ์นี้คือชอบมากๆ
เหมือนแมวตุ๊กตา
มีความหน้าหักนะคะ
หน้าหักหน้าหัก
มี มีมาร์คที่แบบว่าจมูกบี้แบนแล้วก็ตาใหญ่ๆอ่ะใช่ใช่
เป็นลิงใช่ไหมอ่าเป็นลิงลิงงงแหวงอย่างนี้
ชอบมากๆ แล้วก็เป็นแมวที่ชิลๆ ไม่ค่อยหงุดหงิดอดทนรอคอยเก่งที่สำคัญคือเป็นแมวที่เงียบมากนั่นแปลว่าไม่ค่อยร้อง
อืม โอ้ลองเก่ง ส่งเสียงน้อย
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเป็นแมวที่หลายคนนิยมที่จะเลี้ยงในคอนโด บางคนชอบเลี้ยงแมวสายพันธุ์นี้ในคอนโดเพราะว่าเขาไม่ค่อยร้อง
เออ
น่ารัก
เออ
ก็มีราคาตั้งแต่แบบไม่ถึงหมื่น
หลักพัน อ่า
อ่าจนถึงหลักแสนเลยทีเดียว
โอ้โหหรืออาจจะสูงกว่านี้ได้อีกขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
ใช่ ใช่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยเจอแมวที่ระบุว่านิสัยดีเรียบร้อยน่ารัก friendly แล้วจะไม่ดุนะ
อืม
บางทีตามสายพันธุ์มันว่าอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าชีวิตจริงบางทีก็แบบพลิกอ่ะ
อ่า ใช้คำว่าส่วนใหญ่ดีกว่าเป็นเป็นแบบนี้แต่อาจจะมีส่วนน้อยนิดนึงที่อาจจะแบบโลกส่วนตัวสูงขึ้นกว่าปกตินิดนึง
เออ ก็อยู่ที่แล้วแต่สิ่งแวดล้อมด้วยอย่างที่บอกเอามาดูค่ะอันดับที่ห้าอันนี้โอ้โหเป็นที่นิยมจริงๆบอกเลยแล้วก็เห็นเคยอยากได้นี่เคยอยากได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย
ฮะ อ้าวไป เฮ้ย เคยอยากได้นะเราเนี่ย
อยากได้หลายตัวเต็มไปหมดเลยเพราะอันดับที่ห้านั่นคือยักษ์ใหญ่ใจดีเมนคูนนั่นเองค่ะอ่ะพูดชื่อเมนคูนทุกคนรู้และคุ้นเคยแล้วเพราะว่าอะไรเป็นน้องแมวสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่
<laughs> นี่ นี่
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่จริงนะ
เรียกเหมียวยักษ์เลยก็ได้นะคะรูปร่างใหญ่โตแต่นิสัยและใจคอดียักษ์ใหญ่ใจดีนี่คือฉายาเขา
พูดถึงนะเมนคูนผมเคยเจอครั้งแรกผมกลัวว่ะ
ทำไม
กลัวมันกัดแต่พอเจ้าของเขาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่กัดก็กลัวอยู่ดี
ไม่กัดค่ะ แง้มเขา
แล้วพอเราสัมผัสจริงๆเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ใช่ alert alert นิดนึงด้วย
ดู เขา friendly แต่เขาจะไม่ค่อยนิ่งกับเรานะ
ใช่เขาเหมือนกับว่าค่อนข้าง alert อ่ะมีความซนนะเหมียวยักษ์ใหญ่ร่างกายใหญ่โตตัวนี้เนี่ยได้รับสมญานามนะคะว่าเป็น Gentle Giant ค่ะ
มาแป๊บเดียว เอ อ ว่า เฮ้ยสุภาพบุรุษเหรอ
ใช่หากโตเต็มวัยนี่จะมีความยาวตั้งแต่หัวถึงหางประมาณหนึ่งเมตรเลยทีเดียวโอ้โหครึ่งตัวฉันแล้ว
เมตรนึงเลยเหรอวะ
เออมีนิสัยขี้อ้อนเล่นเก่งนี่ไงร่าเริงจนเจ้าท่าจะหลงหัวปักหัวปั๊มต้องบอกเลยว่าร่าเริงจนปวดหัวนะคะแล้วก็จะมีเมนเมนคูนที่เป็นขนจะค่อนข้างยาวด้วยที่เราเคยเห็นบ่อยๆอ่า
อ่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่
นะคะก็ต้องดูแลเรื่องขนเช่นเดียวกันแต่ตัวใหญ่กอดรัดฟัดเหวี่ยงมันแน่นอน
โอ้ เต็มไม้เต็มมือ
ก็อย่างที่บอกว่าเคยอยากได้
ครับส่วนราคานี้ก็อยู่ประมาณหลักหมื่น
ใช่จนถึงหลักแสนเลยก็มีแตกต่างกันไปตามลักษณะของที่มาของพ่อแม่ด้วยดีกรงดีกรีรางวัลด้วยแล้วก็เชฟและรูปทรงด้วย
หลักหมื่นใช่ เออนี่ อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยงแมวสายพันธุ์ไหนนะคะสำคัญเลยก็คือเราอาจจะซื้อหามาได้อย่างที่เราต้องการ
ครับ
ความรัก การดูแลเอาใจใส่และการเข้าใจในพฤติกรรมหรือสายพันธุ์ของเขา อย่างเช่นถ้าเราเลี้ยงเปอร์เซียเราก็ต้องรู้ว่าเราจะต้องดูแลเขามากเป็นพิเศษในเรื่องขน
อ่ะ อาหารต้องใช้สูตรไหน
ใช่ นอกจากจะมีเงินหาซื้อมาได้แล้วเนี่ยนะ
ต้องมีเวลาด้วยนะ
ต้องมีเวลาแล้วมีความรู้แล้วมีความรักแล้วมีความใส่ใจ มีอีกหลายสิ่งเลย เพราะว่าแมวหนึ่งตัวนี้อยู่กับเราไปหลายปี
อ่าผม
นะ แต่ถ้าทำไม่ได้
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อะไร
ไม่ต้องมีชีวิต
ไม่ต้องให้อาหาร
ใช่ อยู่กับเราได้น่ารักด้วยนะ เป็นตุ๊กตาใช่อย่างสองตัวนี้นะคะ
ไม่กินถ่าน ไม่กินถ่านด้วย
ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร แต่ที่แน่ๆคือลายวัวนะคะ
ฮะ แหม่
เอาละค่ะ นี่ ห้า อันดับเท่านั้นเองนะ ตรงกับที่เพื่อนๆเลี้ยงกันอยู่บ้างหรือเปล่าถ้าไม่ตรงนี่ต้องขออภัยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าข้อมูลไม่ได้มาจากโยนะคะ
อ่ะขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอทคอม ด้วยนะฮะขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะฮะ
ใช่ ที่เหลือนั้นก็คือแล้วแต่ว่าเราจะกลับไปดูแลแมวของเราว่าจะให้เขาเป็นยังไงต่อ
อ่ะใช่อย่างน้อยมีความรักให้เขาเป็นจุดเริ่มต้นนะ
นะ รักนี่เปลี่ยนได้ทุกอย่างจริงๆ
จริง
อืม
บางครั้งก็เปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองด้วย
ยังไงก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะสำหรับ YouTube Channel ที่ชื่อว่าแมวเศษเล็บนั่นเองค่ะ
ครับ อันนี้เป็นเป็นอีกซีรีส์หนึ่ง
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้นานไหม แต่ก็พยายามจะไป
เฮ้ยอย่าพูดประโยคนี้ดิ ไปนี่นานเลยวะ ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปเรื่อยๆอ่ะ
อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นเราก็ยังไม่รู้นะคะ ก็ฝากให้เพื่อนๆได้ติดตามกันกับสะบัดบ๊อบใน Channel YouTube แมวเศษเล็บนะคะ ติดตามกันนะคะ เพราะว่าเราก็มีเรื่องราวที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ
ครับ
อาจจะเป็นแมวบ้าง อาจจะเป็นเที่ยวบ้าง สัพเพเหระนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน
อ่ะเดี๋ยวผมผมจำมาจากคนอื่นเขาจากช่องอื่น
ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ อ้าวเงียบเลยเหรอ
เฉยมากเลยอ่ะ
โอ้เงียบขนาดนี้เลยวะเนี่ย
ก็นึกว่ามีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิม
เอาแต่เขามา
โอ้โหแต่งเองก็ได้อันเนี้ย ชอบกดใช่อะไรนะ อะไรชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
อ่ะอ่ะ เออ
เออ
อ่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ นี่ดูแลง่าย
ในสิ่งดีๆที่ฉันได้เห็น ในสิ่งดีๆที่เก็บมันเอาไว้ ผ่านความทรงจำนับปี ผ่านทุกเรื่องราว เพียงหวังว่าทำให้เธออบอุ่นใจ หากแค่เธอลองเปิดใจเอาไว้